ลูกบ้านกินอิ่มนอนหลับจ่อทำบุญครั้งใหญ่หลัง เอกสายเตาะเข้าคุก กันจอมพลัง เยี่ยมลูกบ้านชื่นมื่นกินอิ่มนอนหลับเตรียมทำบุญใหญ่หลัง เอกสายเตาะเข้าคุก 22 กรกฎาคม 67 นายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุกฤตมังคลาสวัสดิ์ผู้กำกับสน.ดอนเมืองได้เดินทางไปเยี่ยมลูกบ้านที่ถูกเอกสายเตาะก่อกวน โดยมีลูกบ้านมารอต้อนรับพร้อมมอบของที่ระลึกให้กับทางกันจอมพลังและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดอนเมืองโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นทุกคนมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกันด้วยความอิ่มเอมใจ กันจอมพลังเปิดเผยว่าเดิมทีเคสนี้การร้องเรียนไปยังสายไหมต้องรอด่าแล้วซึ่งพี่เอกก็ได้มีการช่วยในการดำเนินการไปแล้วแต่นายเอกสายเตาะก็ยังคงดื้อด้านสร้างความเดือดร้อนความรำคาญสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในหมู่บ้านอยู่เป็นระยะซึ่งตนเองได้รับการประสานจากพี่หนุ่มกรรชัยให้มาช่วยเหลือเคสนี้อีกครั้งซึ่งได้มีการร่วมหารือกับพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผบชน.พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผบก.สสบชน.พันตำรวจเอกสุกฤตมังคลสวัสดิ์ผู้กำกับสน.ดอนเมืองในการวางมาตรการจัดการกับนายเอกสายเตาะแต่ประจวบเหมาะที่นายเอกสายเตาะมาก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกบ้านทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการจับกุมและดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งทางครอบครัวของนายเอกสายเตาะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ขอยื่นการประกันตัวเพื่ออยากที่จะดัดนิสัย ถึงแม้ว่านายเอกสายเตาะจะถูกคุมขังเข้าในเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ที่ตนเองมาเพื่อที่จะมาให้กำลังใจชาวบ้านในหมู่บ้านและอยากจะฝากอไปถึงนายเอกสายเตาะถ้าหากได้ออกมาจากเรือนจำก็อยากจะให้ปรับเป็นตะวะอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นในหมู่บ้านเพราะตัวเองและครอบครัวก็จะเดือดร้อนไปด้วยแต่ถ้าออกมาแล้วยังซ่าอยู่ก็มีอีกหลายแผนในการจัดการทั้งนี้ขอแสดงความยินดีกับลูกบ้านทุกคนที่กลับมามีชีวิตอย่างปกติสุขเด็กๆสามารถออกมาวิ่งเล่นได้ตามปกติขอบคุณผู้การจ๋อพี่นพสินและพี่หนุ่มกรรชัยด้วยในขณะที่พันตำรวจเอกสุกฤตมังคลสวัสดิ์ผู้กำกับสน.ดอนเมืองเปิดเผยว่าถึงแม้ว่าการให้บริการอาจจะไม่ทันใจแต่ในเรื่องของการป้องกันเหตุได้มีการส่งสายตรวจลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมอยู่ตลอดแต่ที่ไม่นำกำลังมาเยอะเพราะไม่ต้องการที่จะทำให้ดูว่าทางเจ้าหน้าที่ให้ค่าเขามากนักในส่วนของการสอบสวนก็ได้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งพรบ.อาวุธปืนข้อหาชิงทรัพย์และข้อหาข่มขู่เป็นเหตุให้ผู้อื่นเกิดความหวาดกลัวโดยพนักงานสอบสวนได้มีการคัดค้านการประกันตัวเพราะทางผู้บังคับบัญชาค่อนข้างที่จะห่วงความปลอดภัยของลูกบ้านในหมู่บ้านขณะเดียวกันทางด้านลูกบ้านเปิดเผยความรู้สึกหลังนายเอกสายเตาะไม่ได้ประกันตัวว่ารู้สึกดีใจเมื่อคืนกินอิ่มนอนหลับและขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทนายพี่กันจอมพลังพี่หนุ่มกรรชัยที่ช่วยกันทำให้หมู่กลับมาสงบสุขและขอเรียนเชิญร่วมทำบุญในวันที่ 4 สิงหาคมนี้จะมีการร่วมกันทำบุญหมู่บ้านครั้งใหญ่ โดยภายหลังจากที่มีการพูดคุยทางลูกบ้านได้พากันจอมพลังเดินเยี่ยมชมในหมู่บ้าน จนไปถึงบ้านของนายเอกสายเตาะด้วยซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นมีการพูดคุยยิ้มและหัวเราะอย่างเป็นกันเองเมื่อถึงบ้านของคู่กรณีของเอกสายเตาะที่ติดป้ายประกาศขายบ้านไว้ทางกันจอมพลัง และผู้กำกับได้พูดคุย และได้ร่วมกันตัดป้ายประกาศขายทิ้งโดยเจ้าของบ้านบอกว่าจะไม่ขายบ้านแล้ว